สวัสดีครับผมนุครับหรือว่าช่างนุคลองหกครับ ก็จุดเริ่มต้นก็คือเริ่มจากทำรถตัวเองครับรถขี่เล่นอะไรเงี้ยแล้วก็เริ่มเข้าเข้าเข้าสู่สนามเริ่มมีผลงาน เลยเลยเลยชอบอะไรเงี้ยแล้วก็มีคนให้ทำสปอนเซอร์เข้ามา ก็ก็เริ่มเข้าสนามมาก็เริ่มมีผลงานครับ ก็ตอนแรกก็ไม่ได้เปิดครับคือว่าเริ่มจากมีสปอนเซอร์เยอะครับ ก็เลยต้อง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 เปิดร้านครับก็หลักๆก็ จะเน้นเรื่องรถแข่งอย่างเดียวครับ แต่รถรถรถทั่วไปก็ทำนะครับแบบว่า service ทั่วไปใส่มันเครื่องซ่อมฟิตใหม่อะไรเงี้ยก็ก็รับครับ แต่หลักๆจะทำรถแข่งในสนามมากกว่าครับรถแข่งมีเสน่ห์ยังไงหรอ คือว่าก็ ส่วนตัวชอบความเร็วอยู่แล้วนะ คือว่าตอนตอนสมัยเด็กๆวัยรุ่นเงี้ยก็ทำเองขี่เอง แต่เป็นถนนหลวงไงอันตราย จนพักหลังก็เริ่มเข้าสนาม แล้วเริ่มเริ่มมีผลงานเริ่มมีสปอนเซอร์ เข้ามาเงี้ยเริ่มมีรายได้ แล้วส่วนตัวชอบความเร็วแล้วก็ก็ถือว่า โอเคครับ รางวัลแรกที่ภาคภูมิใจก็น่าจะเป็น สมัยปี สองพันสิบ หรือ สองพันสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ได้เอาแดด น่าจะเป็นรุ่นแฮนด์บอลครับปีนซูเปอร์แล้วได้ที่หนึ่งครับ เป็นจุดเริ่มต้นครับที่ที่ทำรถแข่งจริงจังครับรางวัลล่าสุดก็น่าจะเป็น เอ็น จี โอ ครับที่หนึ่งที่สองครับ superopen ครับสองจังหวะครับ นึกถึง API ผมนึกถึง ทำรถไม่มีกรอบดีกว่า อย่างอย่างกล่องตัวตัวเก่าที่เคยใช้อยู่เงี้ย มันมีกล่องมาเป็นหลัก เราเนี่ยต้องทำรถ เครื่องยนต์เข้าหากล่องแต่ส่วน API เนี่ย เราสามารถทำเครื่องยนต์ที่ฉีกออกไปได้แล้วสามารถจูนกล่อง API เข้าหาได้ครับ มันมีข้อดีตรงนี้ครับรายการแข่งครั้งต่อไปตั้งเป้าไว้ว่ายังไงพัฒนาต่อไปครับเครื่องยนต์ก็พัฒนาทุกสนามอยู่แล้ว ขอให้ได้เวลามากกว่าเดิมครับเคยทำไว้ เก้าจุดแปดศูนย์ ครับขอให้ลงมากกว่า เก้าจุดแปดศูนย์ ก่อนครับตอนนี้ครับ หลักๆก็เป็นทาง Facebook นะครับ นุของหกครับแต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ส่วนเบอร์โทรก็ ศูนย์ แปด สาม สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ เก้า ห้า ครับร้านก็อยู่คลองหกลำลูกกาครับมาไม่ถูกก็โทรมาถามก่อนได้ครับก็สุดท้ายครับ ฝากติดตามผมงานด้วยครับผมช่างนุคลองหกครับ
กล่องไฟระบบอัจฉริยะ ที่สามารถตอบโจทย์รถแข่งได้ทุกอย่าง
ปรับแต่งได้ง่าย จูนได้ง่าย เพราะว่ามีโปรแกรมใช้งาน ที่ง่ายต่อ ช่างทั่วไปนะครับ ไม่ซับซ้อนจึงนิยมใช้กล่องไฟ API เป็นหลักทั้งรถคาบูและรถหัวฉีดครับ